วัชรพล วงษาครับนักกีฬาบ็อกเซียทีมชาติไทยจากจังหวัดเลยเดินทางถึงสนามบินสุวรรณภูมินะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วก็เปิดเผยว่าดีใจนะครับที่สามารถคว้าเหรียญทองมาได้2เหรียญแล้วก็ได้หายเหนื่อยสักทีครับหลังจากทำงานหนักมาตลอดหลายปีขณะเดียวกันก็อยากบอกพ่อกับแม่นะครับว่าลูกทำสำเร็จแล้วครับ
ก็อยากบอกว่าผมทำสำเร็จแล้วครับ แล้วก็รักพ่อกับแม่มากครับ
ส่วนเฉลิมพล วงษาพ่อของวัชรพลนะครับเผยว่าภูมิใจตัวลูกชายคนนี้มากนะครับไม่คิดว่าลูกชายจะมาสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม
ในชีวิตนี้ไม่เคยคิดว่าจะมีสิ่งนี้ในชีวิตครับผมเพราะชีวิตผมกับต่อก็ลำบากมาก่อนครับผมก็ทางจังหวัดเลยก็จะมีการ
ในการแข่งครั้งนี้ครับ
แห่ที่รอบจังหวัด แล้วก็ทางผมก็จะมีหมอลำซิ่งแล้วก็ดนตรีที่หมู่บ้านแล้วก็จะจัดโต๊ะจีน ประมาณ200กว่าโต๊ะนะครับฟรีนะครับผมให้หมู่บ้านแล้วก็ทั้งตำบลครับผม
แค่ฟังดูนี่ก็น่าสนุกแล้วนะฮะขณะที่นางรุ่งฤดีวงศาแม่ของวัชรพลกล่าวว่าตนเองก็ได้บนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้หลายที่ตอนนี้ก็เริ่มแก้บนบ้างแล้วครับ
เยอะค่ะ
ที่
ค่ะ ทั้งย่าโมทั้งอะไร
ชอบ
ปู่ชอบ แล้วก็พระนเรศวร เจ้าพ่อเขาใหญ่
พระธาตุศรีสองรัก
พระธาตุศรีสองรักค่ะ
ก็เป็นนักกีฬาบ็อกเซียนะครับขณะที่วรวุฒิ แสงอำภานักกีฬาอีกคนนะครับที่คว้ามาได้1เหรียญทอง2เหรียญเงินก็บอกว่าเงินอัดฉีดที่ได้ครั้งนี้ยังไม่ได้วางแผนว่าจะไปทำอะไรนะครับ
บุคคลนะคะ
ขณะที่คนนี้ครับรุ่งโรจน์ ไทยนิยมนักกีฬาเทเบิลเทนนิสเจ้าของเหรียญทองแดงพาราลิมปิกเกมที่บราซิลนะครับเปิดเผยข่าวดีนะครับนอกจากจะทำผลงานเยี่ยมแล้วก็ยังบอกว่าเตรียมเข้าพิธีวิวาห์ด้วยนะครับกับน้องแมวนฤมลชัยชมพูแฟนสาวที่คบหาดูใจกันมาเป็นเวลา7ปีครับและเข้าพิธีมั่นหมายกันมาแล้วถึง2ปีก็มั่นใจในความรักที่น้องแมวมีให้กับตนตลอดที่รู้จักกัน
สิ้นปีนี้ครับก็ มีข่าวดีแน่นอนผมจะเข้าพิธีสมรสนะครับ ก็แต่งงานก็ผมกับน้องเนี่ยก็มั่นมา2 ปีแล้ว แล้วปีนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีแข่งขันพาราลิมปิกเกมเสร็จแล้วก็รับปริญญาโทด้วย แล้วส่วนตัวผมเนี่ยก็บวชเรียบร้อยแล้วก็จะมีแต่งงานนะครับ ก็เข้าพิธีแต่งงานกันในช่วงเดือนปีใหม่นะครับ
ครับนี่คุณอำนวยวิทย์นี่ไปสัมภาษณ์ถึงที่เลยนะฮะขณะที่น้องแมวก็เผยว่าตอนนี้เรื่องการเตรียมงานและแจกการ์ดก็เชิญแขกก็ยังรอให้ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายได้คุยตกลงกันก่อนยังไม่ได้เริ่มเดินสายแจกนะครับ
อ๋อยังเลยค่ะคือต้องรอผู้ใหญ่มาคุยอะค่ะแต่ยังไม่ได้คุยกันแค่คุยกันแบบเนิ่นๆแบบ กับแบบว่าคร่าวๆไว้ก่อนแต่ว่าผู้ใหญ่ยังไม่ได้คุยกันเรื่องรายละเอียดนะคะ
ขณะที่สินสอดเท่าไหร่นั้นยังไม่ได้ตกลงกันนะครับต้องให้ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายพูดคุยกันอีกครั้งเหมือนกันส่วนเรื่องการฮันนีมูนนะครับนี่รุ่งโรจน์บอกว่าจะพาแฟนสาวไปเที่ยวที่ประเทศเกาหลีใต้ด้วย